ก็พระอาทิตย์นะคะ ขึ้นสูงเลยนะคะ เหมือนมีหมอกจางๆนะคะ ด้านนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เมย์ไม่ได้ออกด้านนอกนะคะ วันนี้ก็เมย์จะอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบออกไปซื้อ <laughs> ปั่นออกไปด้วยนะคะ ก็ไปดูของให้ลูกทานนะคะ ก็เช้าๆอยากให้เขาแบบซดน้ำร้อนๆ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูก บรรยากาศ มะม่วง ห่อไว้ ก็เป็นซอยด้านท้ายหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ บ้านเมย์เห็นเมื่อวานก่อนคุยกับน้อง หมดตาย ท้ายหมู่บ้านไอ้มะม่วง นอนมันโดนน้ำค้างนะคะ ช่วงเช้าน้ำค้างลง แล้วก็ช่อมันดำ แล้วก็ไม่ออกลูกนะคะ มันก็ร่วงหมดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะส่องมองเห็นพระอาทิตย์เนาะ แต่วันนี้ขึ้นสูงมากแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ เราก็ ส่องธรรมชาติกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ว้าว ไปไปเรื่อยๆ เสียงนกนะคะ เสียงนก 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 ตรงนี้ก็วิวสวยนะคะ มองเห็นวิวต้นตาลด้านนอก ต้นปาล์ม <laughs> ต้นตาลมีอยู่ต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ด้านนอก ไป เดี๋ยวไปรอท้ายซอยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปรอท้ายซอยกัน เนี่ยบางทีเมย์เจอดอกไม้สวยๆเมย์ก็แวะถ่ายไป <laughs> เพราะว่าพวกดอกไม้เอาไปลงช่องช่องฟ้าได้นะคะ เป็นภาพนิ่ง ตอนนี้ช่องฟ้าเมย์ก็เริ่มสร้างรายได้ได้แล้ว เก็บเหรียญแล้วนะคะ ก็ช่องฟ้าดีอย่างหนึ่งไม่ไม่ต้องมีเก็บชั่วโมงเก็บเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ โพสต์แล้วก็คลิปเรียวคลิป คลิปยาวคลิป stream อ่ะ สองสามนาทีขึ้นไปนะคะสามนาทีขึ้นไป ก็ลงสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเชิญแล้วนะคะ นี่ เมย์มาตรงนี้เมย์จะมาส่องอะไรนะคะ ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะไอ้ดอกไม้นะคะ มันสวยเดี๋ยวนะว่า ส่องดอกไม้ ดูดอกไม้ นี่ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชอบดอกไม้นะคะ ไปค่ะ ไปส่องดอกคูณ <chuckles> ดอกคูณนะคะ ท้ายหมู่บ้าน เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อนะคะ อันออกไปหน้าหมู่บ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปหาซื้ออะไร ทาน ก๋วยเตี๋ยวหมูชิ้นน้ำตกนะคะ เช้านี้ แต่มี เมื่อวานผัดซีอิ๊วก็ยังเหลือเลยนะคะ เมื่อวานผัดสองกระทะ <chuckles> กินมื้อเย็นกันเนี่ย แต่ค่ำๆซ้ำกันอีกนะคะ <chuckles> สองคนแม่ลูก ยังอยู่ ยังอยู่อีกหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าเช้านี้เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูให้ลูกทานก่อน ก็ช่วงเปลี่ยนอากาศนะคะ ทั้งร้อนทั้งหนาวสลับกัน <chuckles> อากาศบางเช้าก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะ มีลมโชยนะคะ พอสายๆหน่อยเนี่ย เก้าโมง สิบโมงนี่โอ้โห ร้อนตับแลบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าย ดอก ดอกไม้สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่สะโพกสวยมากเลยนะคะ สะโพกยกได้สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ มะนาวนะคะ <chuckles> มีลูกด้วยนะคะ แต่ว่าเขาเอา สึกเพลี้ยมันลงหรือยังไงนะคะ เมย์ก็อยากปลูกสักต้นหนึ่งนะคะ อยากหามาปลูกสักต้นหนึ่ง เออ เอาไว้ ปลูกอย่างอื่นมันก็ไม่เนาะ ไม่ได้อะไร ทับทิมก็ ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว ออกลูกนะคะ ปลูกไว้เอาเคล็ดแค่นั้นแหละ <chuckles> แต่ว่าข้างบ้านก็มาขอเวลาเขาไปงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาขอ เด็ดใบอะค่ะ เด็ดใบมัน เขาบอกว่าเอาไปล้างหน้าล้างอะไรก่อนเข้าบ้านเนาะ เวลาไปงานขาวดำอะไรอย่างเงี้ย เออ โรงเรียน เมย์ก็จะเลาะออก ข้างซอยนี้นะคะ เลาะข้างด้านหลังสนามกีฬาอเนกประสงค์ ปีนี้เมย์ก็ <chuckles> ลง เอ่อ <chuckles> ลงไอ้นี่ของผู้สูงอายุไว้นะคะ ใน ปลูกผัก ใน ที่ตำ เอ่อ อบต.นะคะ แหม อบต.กระแชงนะคะ ก็เป็นอบต.ของหมู่บ้าน ขลุกขลักนิดนึงนะคะ จะสั่นสะเทือน เพราะว่ามีทั้งหลุมทั้งบ่อทั้งแบบลูกระนาดเยอะมากเลยอะ อืม นี่เจ็บคอมากๆเลยสนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะด้านใน แต่เมย์อาจจะไม่ได้เข้าไปนะคะเดี๋ยวจะรีบปั่นออกไป ซื้อของให้ลูกสาวนี่เจ้าโฉบ <laughs> โฉบเนี่ยนะคะ ก็มีคน ออกกำลังกายกันอยู่ประปรายนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นนะคะ ด้านนู้น ดอกทองอุไร พระอาทิตย์ขึ้นสูงเลยนะคะ เดี๋ยวปั่นออกไปด้านนอกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แวะเข้ามาส่องดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ในข้างใน สวยๆงามๆนะคะ ก็บางทีเราก็ไม่ได้รู้ชื่อนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เพราะว่าถ่ายเนาะในหมู่บ้าน ไม่ได้ปลูกเองนะคะปั่นจักรยานเจอสวยๆเมย์ก็แวะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไป เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นหอพักนะคะด้านในหมู่บ้านก็จะมีหอพักเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะก็เงียบรถก็น้อยหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันหยุดคนก็ตื่นสายกันนะคะพักผ่อนกัน โรงงานก็ปิดนะคะเนี่ย มีโรงงานหลายโรงงานนะคะในหมู่บ้านเมย์ มีเป็นบริษัทขนส่ง ทำอุปกรณ์การไฟฟ้าอะไรก็หลากหลายนะคะ นี่นะคะ รีบออกไปก่อนนะคะ ไอ้นี่ให้ลูกสาวหน่อย ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวก่อน <laughs> เดี๋ยวจะสายนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปแวะ ค่อยกลับเข้ามา อากาศตามซอยนะคะ ว้าว ตรงไหนที่มีต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ บ้านไหนที่ปลูกต้นไม้ก็ดูร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านเดี่ยวก็จะมีพื้นที่ <laughs> น้องเหมียว น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียว น้องเหมียวนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แวะทักทายนะคะ น้องแมวน้อยนะคะ ไปรีบไปนะคะ เมย์หยุดลงคลิปตรงด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ปั่นต่อลงคลิปแล้วปั่นต่อออกไป อ่าซื้อของกินให้ลูกสาวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อ่าปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ ชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆ <laughs> สองข้างทางไปด้วยกันกับเมย์นะคะก็ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บายบายค่ะ <laughs> เจอเพื่อนข้างบ้าน